สวัสดีค่ะ เห็นหน้ากินข้าวพี่น้อง <laughs> เช็ดครกเช็ดสาก ส้มตำ สาวๆ มักผมบ่ บักกะดอของผมก็มี บักกะดีของอ้ายกะปลูก อยากได้ลูกมาเอานำอ้ายเด้อ ค้อนมีไว้ทุบ แต่ฮักจุ๊บจุ๊บนั้นมีให้เธอ ข้าวเหนียวเจ้าค่ะ กินข้าวก่อนที่จะไปฉีดวัคซีนโควิดวันนี้นะคะ สะตอไม่ได้เม็ดใหญ่ๆ เอาไว้นี่ก่อน ปลาร้ายายมีขนมจีน ขนมจีนรอบนี้สงสัยจะได้ส่งคืนโรงงานหมดเนี่ย บ่ถืกสเปคยายณีเลยดิ พริกขั่ว อันนี้ก็ใบออริกาโน่ เห็นบ่เนาะ ดักแด้มาแล้ว อุ้ย พี่ตุงส่งข้อความมาบอกดักแด้มาแล้ว จะได้กินดักแด้แล้วค่ะ กินข้าวพี่น้อง ผักเกษตรแก เอาเม็ดกะทิ เม็ดอันฝักกระถินค่ะ เนี่ย แก่ก็กินมันเนี่ย จะได้ พริกกรอบๆ พี่ตุงครูไทยน้องหนูนา แกน่าฮักน่าฮัก แกไปโน่นไปนี่ แกเห็นของอะไรเป็นอีสานแบบนี้ แกก็จะซื้อมาฝาก แกซื้อมาให้ <coughs> บ่ได้มาฝากดอก แกซื้อมาให้ เขาก็จ่ายเงินเราทีหลัง ส้มผัก เสี้ยน ซดแม่งมันเลยพี่น้อง อยู่เมืองนอกเขา มันสิเอาของ ให้กันฟรีๆบ่อยๆบ่ได้เด้ค่ะ บ่คือบ้านเฮาเด้ อยู่เมืองนอกเขาทำงานเงินเดือนเท่าเทียมกันสิมานั่งเอาของให้กันฟรีๆบ่ได้ตายยังเกลียด อุ้ย เอ้ย เผ็ดตายมันแต่น้อบัดทีนี้พี่น้องเอ้ย ภาษาอีสานเฮานี่มันม่วนเนาะ เผ็ดตายมันแต่น้อยพี่น้องเอ้ยจังซี่ม่วน เผ็ดก็กิน สตอเม็ดใหญ่ๆเท่าหัวโปรตีนเลยพี่น้อง คนอีสานบ้านเฮาเวลาเปรียบเทียบมันสิมักเปรียบเทียบใส่ประมาณจังซี่ ท่านผู้ชมที่อยู่ภาคอื่น เข้าใจนะจ๊ะ ขอบพระคุณเจ้าค่ะ พี่น้องขึ้นดีดีออริกาโน เสียเกียร์ เผ็ดมาแล้ว ท่านที่รอโปรกาแฟรอก่อนนะคะ ตอนนี้ยังไม่มีโปรกาแฟมีแต่โปรโกโก้ กินคู่กันนะ ผู้ใดได้โกโก้รอบเนี่ยมื้ออื่นมื้อฮื้อไปนะหมดเลยเด้2 แถม 1สั่งกับตัวแทนได้ เจ้าค่ะ ซื้อโกโก้ไว้กาแฟผสมประสานกันไปโอ้ยพวกเจ้าเสียหุ่นดีปะไดลองกินเบิ่ง เผ็ดนิดหน่อยนะคะ กินเผ็ดๆ นี่ทำกินเองหรอกค่ะไม่ได้ซื้อ พริก โอ้ยเผ็ด ส้มตำ ใบอันนี้ เอาใส่ผัดกะเพราแซ่บแซ่บเจ้าค่ะ มันก็ทำกินเอง จริงๆมันก็ไม่ได้อร่อยอีหยังมากมายนะพี่น้องมันเป็นอาหารแสลงคนก็เลยอยากพริกทอด นะ มันเป็นอาหารแสลงอีหยังจังเสียคนเฮามักอยากกินกินแล้วก็กับบักพริกซื่อๆนี่แหม โอ้คิดฮอดลูก คิดฮอดน้องหนูนา แข็งก็กินค่ะ ปั่นควายหน่อยเคี่ยวเอี่ยง โอ้ยเผ็ด จะไปซื้ออันนี้ผักขี้เหล็กมาแกงพี่น้อง ซื้อผักขี้เหล็กมาแกงก็จะแวะไปเอาดักแด้ ดักแด้กับ จิ้งหรีดค่ะ ไปเอาดักแด้กับจิ้งหรีด เออ สดบ่ ใหญ่ๆ ไปแล้วนะเจ้าค่ะคลิปนี้สวัสดีก่อน ก่อนจบคลิปก็ได้ ขอบพระคุณทุกๆท่านที่ติดตามคลิปน้องหนูนากับยายณีหนูนาสวีเดนแฟนเพจเด้อค่ะ ไปฉีดวัคซีนก่อนพี่น้อง